คุยกันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk สนับสนุนโดย องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
ช่วง Saturday Talk นะครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตแล้วก็ได้นั่งคุยกับท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์ดุสิตครับ คุณกาญชัยแสนวงศ์ครับ สวัสดีครับคุณกาญชัย
ครับสวัสดีครับ
ผอครับ
ครับ
สวนสัตว์ดุสิตเปลี่ยนไปมากไหม
ครับ เปลี่ยนไปเยอะครับ เพราะว่าตั้งเราครบ
ฮะ
เจ็ดสิบสอง ปีแล้วครับ
เจ็ดสิบสองปีท่านผออยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็จริงๆแล้วก็เคยผมทำงานที่สวนสัตว์เชียงใหม่ครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี
อ่า
สองสาม
ฮะ
แล้วย้ายมาอยู่เขาดินพักนึง แล้วก็ย้ายกลับไปที่เชียงใหม่แล้วก็ย้ายกลับมาครับผม
ฮะ อ๋อนี่เขาวนกันใช่ไหมพวกนี้ แล้วก็
วนมามาอยู่เขาดินไปเป็นผู้อำนวยการได้สองปีแล้วครับ
แต่ก็ถือว่าเป็น ถือเป็นลูกหม้อองค์การสวนสัตว์
ครับผมก็จบมาก็ทำงานที่นี่เลย
อื ม แล้วเป็นไงดูแลวสวนสัตว์ตั้งแต่ตอนมาทำงานตอนเป็นหนุ่มๆกับตอนนี้นี่ก็ยังหนุ่มอยู่นะเนี่ย
เป็น ก็ห้าสิบกว่าแล้วครับ
<laughs>
ก็เป็นสวนสัตว์จริงๆนะเดิมของเราก็จุดประสงค์หลักเลยก็เพื่อที่จะให้คนมา
ครับ อืม
เพลิดเพลินพักผ่อนหย่อนใจ
พักผ่อน
แล้วก็เลี้ยงสัตว์ให้ประชาชนได้ชมแต่ว่าพอถัดมาเราก็จะต้องมีการขยายพันธุ์สัตว์แล้ว
ครับ ครับครับ อืมอืม
เพื่อที่จะไม่ให้สัตว์ป่าได้สูญพันธุ์นะครับแล้วก็ต่อมาก็ต้องเราก็ต้องทำไงเพื่อจะขยายพันธุ์เยอะๆเราก็ต้องประสานงานกับกรมป่าไม้เพื่อจะนำสัตว์ไปปล่อยป่าครับแต่ทีนี้เรามาถึงขั้น
อืมอืมอืม ฮะ อืม
เจ็ดสิบสอง ปีเนี่ยเราจะก้าวไปสู่ที่ว่าทำไงเพื่อจะดึงให้สวนสัตว์ดุสิตเราเป็นศูนย์รวมการศึกษาของประชาชน
อืม
การศึกษาในโรงเรียนนะครับเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสัตว์ป่า
อืมอืม อืม
แล้วก็ให้ความรู้เรื่องโลกร้อนอะไรด้วยครับ
แต่คนไทยธรรมดารักสัตว์อยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมก็สังเกตดูเขาจะ
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ครับผมแต่ว่าบางทีเราก็ต้องเขารักแบบรักแบบเพื่อน
อืม
อันนี้เราทำไมเพิ่งจะให้รักแบบว่าช่วยกันอนุรักษ์ด้วยอย่างนี้ครับ
อืม อืม อืม
เพราะ
อืม
เพราะเราไม่ต้องรักเฉพาะตัวสัตว์
ฮะ
เราจะสอนให้เขาว่าต้องรักถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาด้วยสิ่งแวดล้อมของเขาด้วยในป่า
อืม
ที่จริงสัตว์ในสวนสัตว์นี่ก็จะเป็นตัวแทนของสัตว์ที่อยู่ในป่า
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเทียบแล้วเขาเปรียบเสมือนเหมือนทูต
อืม
ยอมลำบากนิดหน่อยที่จะต้องมาอยู่ในกรงขังแต่ว่า
อืม มาอยู่ในกรง มาอยู่ในที่ขัง
ขังที่แคบหน่อยอ่า
ฮะที่แคบหน่อยที่แคบหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีกรงแล้วใช่ไหมทำไมอ่ะ
เพื่อ ครับก็หลักการของสวนสัตว์สมัยใหม่ก็เพื่อที่เราจะลดตัวกั้น
ครับ
ที่เป็นตะข่ายเป็นแท่งเหล็กเป็นอะไรอย่างนี้ครับเราก็จะใช้วิธีขุดคูแห้งเอา
อืม อืมอืม อืม อืม
คูน้ำบ้างคูแห้งบ้างเพื่อที่จะ
อืม ฮะ
รักษาใจของประชาชนที่เขาอยากจะมองให้สวยงามเพื่อเขาเกิดความประทับใจในสัตว์ที่มีสุขภาพดีอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืม อืม ฮะ ครับ อืม
เขาก็จะมีความรักนะครับต่อสัตว์และต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเราก็จะพยายามที่จะให้การศึกษาแก่เด็กๆว่า
ฮะฮะ ฮะ
ถ้าจะรักจริงๆรักแท้จริงเราก็ต้องไปรักบ้านของเขาด้วย
อืม อืม
เราไม่ต้องไปทำลายบ้านของเขาก็คือธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
อืมอืม คือต้องรู้ที่มาที่ไปด้วยไม่ใช่ว่าสัตว์อยู่ในตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะจบตรงนี้
ครับ ครับ
อยากให้รู้ไปถึงต้นตอเขา
ครับ
แต่มันจะกลับไปสู่ธรรมชาติได้แค่ไหนนี่ก็อีกเรื่องนะ
ก็จริงๆแล้วสวนสัตว์ดุสิตกับโดยเฉพาะองค์การสวนสัตว์นะครับ
ครับ
ก็ร่วมมือกับทาง กรมอุทยานนะครับก็
อุทยานครับ อืม
นำสัตว์ไปปล่อยคืนสู่ป่าครับก็มีหลายชนิดครับตอนนี้ก็
อืม อืม สวน แต่สวนสัตว์ดุสิตเองเนี่ยท่านผู้อำนวยการ
ครับผม
มันเป็นมันแตกต่างกว่าสวนสัตว์อื่นนะคือมันเป็นสวนสัตว์ ไม่อยากใช้คำโบราณเก่าแก่เนี่ยนะ
ครับ
เหมือนกับสวนสัตว์อื่นในเมืองในเมืองคือเป็น city zoo อะ
ครับผม
แต่สวนสัตว์ใหม่ๆเดี๋ยวนี้เข้าไปอยู่นอกเมืองใหญ่โตที่
ครับ
นี่เท่าไหร่ที่ร้อยกว่าไร่เอง
ครับที่ร้อยสิบแปดไร่
ร้อยสิบแปดไร่
ครับ
รู้สึกอึดอัดไหมหมายอยากขยับขยายทำยังไงได้
ก็ที่จริงก็เคยคิดกันนะครับทีนี้ทางเราก็ต้องรับสภาพว่าเรามีแค่ร้อยสิบแปดไร่แต่เราจะทำไงให้ร้อยสิบแปดไร่มีคุณค่าที่สุด
ครับ อืม อืม
ที่จริงสัตว์ของที่สวนสัตว์ดุสิตเราเรา จุดมุ่งหมายของสวนสัตว์ทั่วๆไปก็จะเพื่อการขยายพันธุ์สัตว์
ครับ ฮะ
เพื่อการให้การศึกษาแก่ประชาชนเพื่อการ
อืมอืม
อนุรักษ์ครับแล้วก็เพื่อการที่จะ
อนุรักษ์ ครับ
พักผ่อนหย่อนใจ
พักผ่อนหย่อนใจ
ที่สวนสัตว์ดุสิตเราเนื่องจากเล็ก
เหล็ก
ครับเราก็เลยต้องเน้นไปเรื่องเป็นศูนย์การศึกษาเพราะว่าเรามีถึงเล็กนะครับเล็กพริกขี้หนูเพราะว่าประชาชนที่เข้ามาชมสวนสัตว์นี้
อืม มาก อืม
ปีนึงสองล้านกว่าคนเนี่ยเมื่อเทียบกับสวนสัตว์ขนาดใหญ่
อ๋อ
ของเขาก็ประมาณล้านนิดๆต้น
คือเพราะเพราะความ คำเก่าแก่ของเราด้วยแล้วก็การบริหารจัดการแล้วจริงๆมันชื่นใจนะท่านผอ
ๆครับ อันนั้นด้วยแล้ว อันนั้นอันนั้นเราก็ได้เปรียบตรงที่ว่าอยู่ในกรุงเทพด้วยครับก็เราก็
อืม อยู่ในกรุงเทพ ใช่ไหมและกรุงเทพปอดจริงๆก็น้อย
ครับ ครับ
ก็มีสวนลุมแล้วก็มีสวนสัตว์นี่แหละสวนสัตว์นี่ก็เป็นที่พืชพันธุ์ต้นไม้อุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ
เขียว เพราะฉะนั้นผองานงานผอนี่หนักเหมือนกันนะ
ครับ
บริหารทั้งคนบริหารสถานที่บริหารสัตว์
สัตว์ด้วยเราก็ต้องให้สัตว์ปลอดภัยมีความสุข
เออ
มีสุขภาพดีขยายพันธุ์ได้
เออ อืม สัตว์นี่
คนก็ต้องปลอดภัยนะต้องรองรับ
<laughs>
ความสะอาดเขาต้องดูใจเขาด้วยเขาอยากจะเจอสภาพที่ถนนก็สะอาด
เออ เออ เออ
กรงสัตว์ก็สะอาดน้ำก็ต้องสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ สัตว์นี่ท่านผอคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
ครับก็จริงๆแล้วพื้นฐานของผมเป็นสัตวแพทย์
<laughs> อ๋อเป็นสัตว์แพทย์
ครับก็อยู่ด้วยกันมานานก็พอจะเข้าใจเขาเพราะว่าเรา
ฮะ อืม อืม
รักษาสัตว์ก็ต้องศึกษาพฤติกรรมสัตว์ให้เข้าใจด้วย
แล้วแล้วหลักการบริหารของท่านผอเป็นไงฮะท่านที่ทำให้เจ้าหน้าที่เขารักสัตว์เหมือนผออย่างเงี้ย
ครับเราก็เราก็ต้องทำตัวอย่างให้เขาดูครับก็คือเราก็
ครับ อืม
ดูแลสัตว์ดีๆก็พยายาม
อืม
ใช้เวลาที่นอกจากจะงานเอกสารแล้วเราก็พยายามเดินดูตามกรงสัตว์อะไรต่างๆไปคุยกับพนักงานเลี้ยงสัตว์ครับแล้วก็เขาถ้าเกิดพนักงานเราเห็นว่าเราสนใจ
อืมอืมอืม เป็นหน้าที่ของเรานะ ฮะ อืม
สัตว์รักสัตว์เขาก็สนใจต่อครับได้
อืม อะอะไรเป็นอุปสรรคใหญ่ของการบริหารสถานที่อย่างนี้ในใจผอ
ครับก็จริงๆแล้ว
อะ
มันก็โดยเฉพาะสวนสัตว์ดุสิตเราก็
ครับ
มันสภาพของ สถานที่ที่แคบเนี่ยครับจะทำให้เราจะขยาย
อืม อืม
งานในการที่จะนำสัตว์ชนิดใหม่ๆมา
อืม
ก็ยากครับ
คือเราก็ฝันเหมือนกันว่าอยากมีอยู่นู่นอยากมีนี่
ครับ นอกจากว่าเรา
ฮะ
นานๆทีกรงมันเก่ามากแล้วเราก็ของงบประมาณจากรัฐบาลท่านก็เอ็นดูให้มาครับเราก็ทุบของเก่าทิ้งแล้วก็สร้างของใหม่ขึ้นมา
อืม อืมอืม อืม อืมทำไม อืมแต่คนมาเที่ยวไม่ค่อยมีปัญหาใช่ไหม
ก็ไม่มีปัญหาครับเรามีที่จอดรถทั้งหมดหกร้อยคันครับ
อืม อ่าฮะ
เรารับได้ครับ
เรารับได้อะไรที่ตอนนี้ผอคิดว่าเป็น ดาวเด่นของสวนสัตว์ดุสิตตอนนี้
ครับเราก็ที่จริงแล้วก็มีฮิปโปแม่มะลินี่ก็ถือว่าเด็กๆชอบรักมากเดี๋ยวนี้ก็เป็นคุณคุณทวดแล้ว
อ่าแน่นอน อืม เป็นคุณทวดแล้วนะ <laughs> ฮะ
ครับก็ก็ก็ ก็แก่แล้วอายุสี่สิบกว่านี่ถือว่าถ้าเทียบกับคนก็ประมาณแปดสิบแล้วครับ
ฮะ ครับ
ครับแล้วก็จะมีสัตว์ป่าสงวนของไทยที่
อืม
ที่หาได้ดูได้ยากแล้วก็มีที่ฝูงเดียวในในโลกนี้
นี่เราเห็นอยู่ อ่าเราอยู่หลังเราเนี่ย
ครับที่อยู่ในสวนสัตว์เอ่อที่อยู่ใน
ครับ
captivity นะครับก็คืออยู่ในกรงเลี้ยงเนี่ยก็คือละมั่งพันธุ์ไทยครับ
อืม อืม อืม
ละมั่งพันธุ์ไทยนี่ก็แล้วเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้
อืม อืม
ครับแล้วเราก็คงต้องร่วมมือกรมอุทยานเพื่อจะ
อืม
นำไปปล่อยคืนสู่ป่า
อืมเดี๋ยวอะไรนะนอกจากสัตว์แล้วเขาบอกมีมุมสวยๆที่เห็นโบราณสถานด้วย
ครับพระที่นั่งอนันตสมาคมที่
พระที่นั่งอนันตสมาคม
แล้วมีร้านอาหารที่
ฮะ
เป็นแห่งเดียวในโลกที่สามารถที่จะมองเห็นพระที่นั่งอนันตสมาคมได้ขณะทานอาหารไปด้วย เพราะไม่มีร้านอาหารแถวนี้
อ๋อ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
ครับ